กราบสบายดีสบายดีเนาะ FC พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับตู้คำปันสุขอีกแล้วอยู่ที่เฮือนสาวบัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางนี้ทางนั้นก็คือเก่าอ่ะสบายดีเนาะตู้ซิ
เอ้า โอ
สบายดีน้อง
้ยสบาย
สวัสดี
ตู้บี้
ดีตู้
เด้อ
ปันสุขโดยเนาะ
คำโดยอ่าสบายดีตู้ซิด
ตู้คำอะไรกันน้องตุบี้ปันชุกเนาะ
โดยอ่าพี่น้อง
แม่นเฮากะ มา
อ่า
ครบทีม
โดย
โดย
สามคนคือเก่ามื้อนี้เนาะ
สามคน
อยู่ที่เฮือนสาวบัวพี่น้อง
อืม
อ่า
เลย อ่ามื้อนี้กะ มีอ่าของมาแบ่งปันอ่าให้คือเก่าเนาะตู้เนาะ
โอ้มาปันสุกเนาะมาปัน
แมน
แมน
สุกให้ครอบครัวซาบัวเพิ่นมื้อนี้โอ้
แมน เนื่องจากว่าอ่ามีทั้งไอ้เพิ่นเนาะ
ทางไอ้ใหญ่อยู่ไทย
แมนบ่ตู้ทางไอ้ใหญ่อยู่ไทย
ผู้ใหญ่ฝั่งไทยผู้นแหละเป็นบประสงค์
อืม ออกนามบ่
ออกชื่อออกนามแม่
อืม
อ่าเป็นผู้ที่เพิ่นจะสั่งเฮือนให้สะบัวหั่นแหละ
อื
โอ
ม้
แต่ว่าอันนี้คือเพิ่นมอบความสุข
เล็กๆน้อยๆ
ทางทางกายให้ก่อนทางใจให้พร้อม
อืม
โดยโดยโดย
สำว่า อ่า เพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์
แม่น
อดใจรออีกมื้อหนึง
โดย
มือหนึ่งบ่
มื้ออื่นนี่แม่นช่างแก้วมาลุยให้
โอ
ลุยเลย
้
เรื่องเฮือน
อืมดีใจดีใจเนาะดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเลย
จัดการให้เลย อ่า โดยดีใจดีใจคือกัน
ทางทีมงานเขาก็ดีใจ
แม่น
มื้อนี้กาตุชิตพาไปลงตลาดมาได้เช้านี่
แม่น
โอ้
พาพี่น้องมึงรู้เครื่องของชื่ออย่างแน่มาเนี่ย
ก็ได้หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
แมน
อ่ะไปบ่นะเนาะ
อืมอ๋อ
ของ อ่าตุซิดพาลงตลาดมื้อนี้
อ่ะโดยโดย อ่าสบายดีสบายดี
สบายดีอีกเทื่อหนึง
อืมเดี๋ยวสบายอีกทีหนึ่งพี่น้องเลย
อีกเท่านึง เฮ้ยถูกคำไป
โดย
อันนี้เข่าแม่นเออกมาจากโรงชี
เอง
แม่นเข่านี่สอบละพันกัวาพอได้นี่
แม่น
อืม
พันอ่าสองพันเข่าใหม่เลย
เข้าใหม่บ่ตู้เข้าใหม่เอาเข้าใหม่อีกต่างหาก
เข่าใหม่เลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยโดย
อันนี้คือว่าเข่าใหม่เลยแล้วก็
เอาคือมีเต่าน้ำตู้
อันนี้เอามาสิกินหมูกระทะ
โอ้
กินหมูกระทะแล้วก็มีแก้ว
โดยโดยโดย
มีแก้วมีน้ำจิ้มอะนะน้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็มี
อืม
มีหมักไหม้อันนี้ซื้อมาฝากแม่เพิ่นฝากชุบเพิ่นนั่นแหละ
หลายอย่างเนาะ
อ่า ซื้อหมักไหม้ซื้อ
อืมหมักม่วงชุกก็มี
ครบเลยเพราะว่า แม่นคือเพิ่นคือสิบ่ได้ สู่ได้กินบันไดหั้นนะตัวคำน้องน้องตุบีเนาะ
อื ม
โดยโดย
แล้วก็มีอย่างแน่น้องตุบี
โดยโดย
มีผักมีหญ้ามีแป๊บซงแป๊บซี่
จับมาเบิ่ง
โอ
นี่ที่สำคัญพี่น้อง
้ มันยังอะไรฮอทดอกบ่มันยังอะไรลูกชิ้น
แม่นลูกซีนฮันดอกอ๋อตัวนี้
ลูกชิ้นฮอทดอกอาเอาออกมา
อืม
นี่นี่ร่อนอันนี้โอ้บอยลูกซีนเลย
ร่อนก็คือวุ้นเส้นนั่นเอง
แม่น
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
อ่าลูกชิ้นอย่างเนาะนี่
ลูกซีน
ลูกชิ้นปลาบ่ลูกชิ้นงัวเนื้อ
น้อง งัวลูกชิ้นเนื้ออื
โดย
อืม
ก็อันนี้
ม
ฮันดอกพี่น้องเลย
ฮอทดอก
อ๋อสิ่งสำคัญเลยนี่ขาดบ่ได้
เขาเรียกฮอทดอก คือ
อ๋อ้ยังอันนี้
โอ เนื้อหมู
เนาะสิ้นหมู
โอ้โห
หลายโลเติบได้นี่
พี่น้อง
สามโล
นักอะไร
สามโล
อืมมีน้ำย่อยพร้อมเลย
เป็น
เป็นได้ตู้
มีกินบ่
อืมมีอะไรหนึ่งชมน้องตุบี้ก็งามเนาะ
โอ้ ย
อ่ะโอเคเนาะเฮากะ
โดย
สิได้เอิ้นน้องๆเนาะลงมาเอา
เอิ้นเอิ้นทางครอบครัวสาวบัวเพิ่น
อ่า
แม่น
แมนแมนแมน
เพอเฮาหิวไปกับบ่เบิดเนาะมาซอยกันอ่ะโอเคไปพี่น้องเอ้ยไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางทีมงานเฮาตู้ซิดอ่าแล้วก็น้องอ่าตู้น้องเล็กเฮาเฮาก็เข้าไปข้างในเนาะเพิ่นเข้าไปเอิ้นน้องๆมาหิ้วเครื่องซอยเนาะพี่น้องเนาะว่ามันก็หลายเติบ
โดย
อ่ะมันนี้ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอ่ะบ่คำบ่เข้าไปเน้องบ่คำสิถาข้างนอกพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นย่างมากันเนาะ <coughs> มาแล้วบ่น้อง
สบายดีตู้
โดยสบายดี
เทื่อหนึ่งเนาะ
อีกรอบเนาะ
โดยอ่าตะ
โดย
นี่
ตู้นั่งตู้ถ่ายอยู่นี่ให้ตู้บ่เข้าไป
โอ้โดยโดย
ฟ้าแดดทับตะบัวใส่เสื้อแขนสั้นเนาะ
อืมอ่ะ สบายดีสะบัว
โดย
สบายดี
อืมหาขึ้นมาตะบัดบ่
โดย
โดยโดย
อ่ะย่อย่อเอาเองรถย่อไปรถ
อืมย่อไปเลยย่อไปเลย
ข่าวฮะเนาะ
เข้านะย่อตั้งใส่หัวรถเขา
แล้วแต่ไรนะ
อ่าอ่ะน้องตุบี
โดยมะ
จะพอค่อยเอาตัวเบาค่อยก็เลยเอาตัวเบา
ย่อ
โดยโดย
อ่า เดี๋ยวที่
ซอย
ที่ย่อเข่าข่อยสิย่อเข่าไป
โหเจะชิย่อเข้าไหมมาตุ
แม่นเจ้าต้องย่อซอยข่อยได้
อืม
ย่อขึ้นใส่หัว
อ่าได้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 เนาะ
อ่า
เอาลงเบิร์ดนี่บะ
แมนแมน
ต้องให้ ต้องให้ลูกสาวเพิ่นมา มาถือกล้องให้เอาเด้อ
เดี๋ยวคอยชิย่อซอย
มาถือกล้องให้เพื่อนแน่ไว้ไว้
ไม่ละ
ไปเลยไปถือกล้องให้เพื่อนแน่
ถือกล้องให้
เอาไปเลยก็ได้เจ้าเอาไปเลยก็ได้
อ่าเนี่ย
เลย
อ่า เดี๋ยวเอายกเข้า
เอาไว้ในเตียงนี่
มักหมองมักไม้ก็
มืดจังเลยอ่ะ
ฮะ
เออได้อยู่ดอก
บ่เอาไว้รถตัวใดไว้ตู้เย็นก็ไว้ตู้เย็นรถ
มาพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตู้ซิดกับตู้คำเพิ่นพี่น้องอ้อเบิ่งกล้ามเพิ่น
โอ้ยคอยถือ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 
เนาะเนาะโอ
ยก้ไปได้ตู้น่ะ
ยกชื่อขึ้นไปหัวเลย
ซื้อไปใช้หัวเลยบ่
อึ๊บเอ้าว่าไปนะ
หัวไผ่ตู้
ว่าค่อยนี้แหละ
เอา
อ่า
อ่า
โอ
โอเค
ไปไป
้ไปตู้คำกะ
เนาะ อ่าเดี๋ยวคอยหิวเตาเด้อ
โดยโดยโดยไปอืมป้าพี่น้อง
มา น้อง
ตู้ซิดเพิ่นแข็งแรง
อ่าไอเดีย
ไปเอาไปเอาไปเอาพวก
เลย บ่นักบ่ตู้
อ่าหิวซอยเนี่ย
บ่นักบ่
เออน้องหิวเออเจ้าหิวพักเด้อ
สบายทำนี่เนาะ
อ่า น้องไอเดียให้ทางอ่าน้องน้องกุ้งบ่เจ้าน่ะ
เกม
น้องแกม
โดย
อ่าไปถือกล้องให้เนาะอ่ะไปไปไปเดี๋ยวอ้ายหิวเอง
มาไปดีแล้วเนาะวันพุธเนาะสีละเข้าเข้าไปในก่อนบัดนี้พี่น้องเลย
เบิดเลย
อ่า
อ่ะ
ไว้มือกล้องก็ได้
โดยเอาไว้ใช่ไหม
อ่ะ มือกล้องเขาเนาะ
อันนี้ อันนี้เข้าให้สร้างเด้ออันนี้เด้อ
โดยโดย
ตู้ตู้
มื้ออื่นแหละเพิ่นสิมาเฮ็ดเฮือนได้ได
ตู้
บอกบ่ต้องเอาข้าวก็ได้ค่ะ
ยังยัง
เอาไว้อยู่นี่ก็ได้เนาะ
ยังอีก
แม่น
เอาไว้อยู่นี่
เดี๋ยวค่อยเอาไว้เองก็ได้บ่เป็นหยัง
ยังอีก ตู้ตู้
ยัง
ยังยัง
ยังอีกยังอีก
ยัง
บ่มา
ยังมาลีก
ยัง
ยังยังยังบ่ครับ
อีกก่อนนี้
เตาเตาตอนนี้เขากินอ้ยู่ลุ่ม
โอ
โอ้
เตานะ
เอาไปตั้งอยู่พุ่นจ้ะ
ไปไปไว้พุ่นบ่
ตั้งอยู่พุ่น
อ่าอ่า
อืมไปไปจะไป
ไป อ่ะอันนี้พักแล้ว
ยืมเพิ่นนะแม่อีก
ผู้ผัวไปป้าพูลูก
อืมพี่น้องเอ้ย
ผู้ผัวไปน้ำเปิ้นพูน
บออันนี้ข้าวโพดข้าวเปียกนี่ไว้เจ้าไว้กินข้าวเปียกเอาไว้ให้เจ้ากิน
เอาไว้กินมื้อหน้า
ไว้กินมื้อหน้ามีแต่พวกพักนี่แหละที่กินกับหมูกระทะนะ
เอา
เดี๋ยวค่อยล้างจะเสียลงไปให้
โดยโดยโดยอ่ะให้สบัวเป็นล่างก่อนเบิดแล้วบ่จะรถ
เรียบแล้ว
เบิดแล้วบ่ตู้คำ
ยังอยู่เหรอวะ
อันนี้เลยสาวไป
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
พูด
คอยมาเบิดแล้วเอานี่ใส่ตู้ไว้บ่ถือว่าไง
นี่ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนจะพวกหมูจะพวกหยางบัดเฮา
โดยโดย
เพราะว่า
ไม่เอาน้ำเพิ่นได้ไหม
อะไรมันเสียไว้เด้แบบแบบว่าเขาออกมาล่างมาหยังหม้อให้ทุกคำเลยว่าซอยชิ้นหมูชิ้นหยัง
โอ้ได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 ้
เฮ้ย
เดี๋ยวดูคำช่วยให้
เป็นได
ยังยัง
ยัง
ยังบ่ถามอีกว่าเมื่อยบ่
ยังบ่ถามว่าเมื่อยบ่
เดี๋ยวมาอ่ะขอบใจน้อง
กินเป็ดบ่มื้อนี้เนี่ย
น้องหยังก็
ขาไก่
น้องแกมอ่าเดี๋ยวเอาสบายดีน้อง้
ข้าไก่เลยโอ
ค่ะแต่เด็กๆคุณเราเห็น
เด้อ
เออหยอกเราชื่อกับชื่อชิ้นหมูมาให้เรากินเลยเด้พี่
เรียบร้อย
กินข้าวแล้ว
น้องเนาะ
กินแล้ว
ชิ้นหมูกับสามโลผู้เดี๋ยว
กินแต่แต่เช้าพุ่นบ่กินกันยังมื้อนี้
อ่าเป็ดเปิดจะให้เพิ่นเอาไว้กินไว้อย่างเพิ่นนั่นแหละ
ได้ยังกิน
ยังบ่ฮู้
นอกจากว่าอ่าบางบางเทื่ออัน บางเทื่อคำว่าสร้างแก้วมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานกะคำว่าของกินเฮาเฮาเอามาให้บ่ทันกะ
กะ
สิได้ให้เพิ่นแก้ไขเป็ดอย่างน้ำเฮือนนี่แหละไปก่อน
เอา
อื
มาก็หลายโตอยู่เด้พี่น้อง
ม ไปหลักบ่ไปหลักเป็ดบ่
ข้ามากินบ่แม่นพี่น้องหยอกเด้อพี่น้องเด้อ
เลย
อ่ามันยังกล้องไอ้มันคือคือเงียงแทะได้อยู่บ่
ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าตั้งๆไปนี่ก็ได้นี่เห็นบ่
อืม
ถ้าต้องเซียนให้มันเป็นเนาะว่ามือกล้องใหม่เบิดแล้วบ่อยู่รถ
อืม
อ่าเบิดแล้ว
เช็คคักแล้วบ่
เสร็จคักแน่นอน
บ่เบิดได้ได้ย่านต้นอะไรฮะ
อืม อ่ะป่านนี้เดียวสิอันพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นไปล่างพักล่างอย่างซอยสะบัวคือเก่า
อื
อยู่เรือนครัวผู้นแหละ
ม
แล้วก็เรื่องซีนนี่ก็สิมอบให้ทางบอกคำบางทีก็อาจจะเป็นน้องตะบี
ตู้คำตู้
โดยตู้
ซอยกัน อ่ะ
ตู้คำ
คำ
ตู้คำตู้คำพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
โดย
ไปพี่น้องไป
ไป
ขึ้นไปทำกันเลยเทิงผู้นแหละเครื่องต้องชื่อแบบตู้แช่ใหญ่
ขึ้นเทิงเลย อืม
ๆเบิ่งแน่ตู้เพิ่นตู้เซเว่นเพิ่นนี่เต็มเบิดเลย
แม่แม่
อ่าพี่น้อง
สิ้นนี่ก็บ่แม่นว่าให้ปาดกินหมูกระทะบ่ดอก
รีมาเพิ่น เซเว่น
ไว้ให้เฮ็ดให้สร้างให้หยังกินน้ำ
เซ เว่นอีเลเว่น โอ้พี่น้องขายทุกสิ่งทุกอย่าง
ปิดใช่ไหม โอ้ย เอา
จังเลย
ปาบ่ไหมอันนี้นะเป็นสัญญาณเพิ่นเด้อันนี้นะ
อันนี้เสียวออกอาหารแมันบอก
คำว่ามีไผสิสิมาลัก
แม่เอาไปหั่นข้างนอก
เบิ่งเบิ่งสิเอา
อัน
พักจ้ะ
ออกก่อน
มีไผสิมาลักอันนี้เด้
โอ้กระดังกิ้งกิ้งเอา
มันก็ดัง ดังไว้ว่าคล้ายๆแบบ
เซเว่นโอ
นะแมนอ่า
้
เฮ็ดมื้ออันห้อยมื้อคืนนี่แล้วก็แว่นนี่เลย
เออไป ไปพุ่นประตูครัวบ่
เฮ้ยหัวหางเด้อ
แมน
สร้างเจ้า
หัวหางหน้าตารสชาติคือเก่า
โดยโดยโดยอันอีละ
ทอดถุงเท้าเด้อ
กระปุ้นเนี่ยเอาเข้าตู้เย็นไปเด้อ
ฮะ
ทอดถุงเท้าเด้ออย่าเปียกได้
เท่าถุงเท้าก่อนเสเนาะ
อันนี้กับแก้วนี่
เพราะว่าล้าง
แก้วอันนี้แก้วตัวนี้ มาคือเย็นไหม
สิมาทางขึ้นครัวเพิ่น
เพราะว่ามันมันสิบุก
อีกมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่พี่มานั่งพี่เจ้า
มามามา
พี่น้องเอ๋ยเนาะ
เดี๋ยวข่อยหารก่อน
หลังใหญ่แล้วเนาะ
ไปไปรถ
อ่ะพี่น้องตัดไม้อีกบาทนี้จากเห็ดบิสร้างบาทนี่
เอาสิหั่นแล้วบัดนี้
โอ้ย
แม่เจ้าเจ้าระวังพลาดเด้อ
ขอมีด
อืม
ขอมีดนะ
เบิ่งนี่ อันนี้เอาออกมันสิโคมล่มนะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็ได้เอ้ย
เจ้าไปนั่งเบิ่งเซเว่นเจ้าผู้เจ้าน่ะไปรถ
เป็นคนล่ม
อ่ามาเบิ่งสาวบัวกับอ่าเบาตู้คำตู้คำเพิ่นน่ะกำลังซอยหมูพี่น้อง
ก็ยังยังบ่ค่อย ก็ยังบ่ค่อยชินแม่นบ่เพราะว่า
โดยยังบ่ค่อยชินก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
อ่าใช้
มาเสมอกับซิน
โดยอืม
บ่หมายถึงว่าชื่อนะชื่อช่องเมื่อก่อนก็บ่าว
โดยโดยแม่
อ๋อ
บ่าวคำใส่ทองเนาะ
อืม โดย
อืม
เฮาก็บางคำเฮาก็สิเว้าผิดเว้าอันนั้นเนาะ
แม่นเฮาบ่ชิน
ก็ต้องขอโทษขออภัย
บ่มีแล้วกับไผ
นำ เอ้าบ่แม่นได้
คือว่าขอโทษขอกับไผ
บ่แม่นตู้ขอโทษขออภัย
อ่า
อ๋อ
หั่นบางๆบ่
โอ้
อ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากที่ถอดถุงเท้าแล้ว
อืม
ลุยเด้อสาวบัวว่าถอดเอาเด้อถุงเท้าว่ะเปียกว่าเนาะอ่าโอ้ตัว
เห็นชาบัวอยู่บ่
เอา
เห็นเห็น
สบายดีเด้อบรรทุกทุกคน
โดยสบายดีสบายดีพี่
โอ้ยสบายดี
โดยโดยโอ
น้อง
เนาะ
้ยเบิ่งสะบัวก็สิเน็บไม้ให้ก็จะเห็ดไม้ขอยตกน้ำเด้อ
มือข่อยข่อยเน็บเองก็ได้ มือข่อยบ่ได้เปียก
อ่า
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โดย
ตกลงรถโอ้ยพี่น้องไอ้หมื่นสี่ครับ <laughs> หมื่นสี่ประหารหัวใจรถพี่น้องเพราะว่าเพิ่นห้ามเด็ดขาดแม่นห้ามให้
ให้ดูหน้าเห็นบ่
นำพี่น้องเนาะเด้อ
ให้โดดน้ำ
อืมโดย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 
เด้อน้องตูบี้เดี๋ยวอ้ายย่างไปทางพุ่นเนาะอ่าโอ้ย
โดย โอ้ยโอ้ยใช่ใช่ใช่
โอ้มันยังนะ
อีช่างนะ
โอ้
โอ้ย
บ่เห็น
มีดเสียบบอลนั่นแหละแล้วแล้วบัดนี้เนาะโอ้ย
ตู้คำอยู่นี่บ่ทานี่ อื
ซับเข้ากันคักกะลีเลย
ม อ๋ออ๋อมันยังอันนี้
ยังตู้
โอ
เอาแบบ
้ชิ้นหมู
บางๆบ่
ฮะ
บางๆแม่นบ่
เอาแบบเฮาดาดบางๆแมน
โอ้ ได้
อันนี้ก็เฮาซื้อมาเพื่อแบบมื้ออื่นสั่งแก้วมาเด้เนาะ
อืม
อืม
เฮาก็ซื้อเพื่อเลยให้เพิ่นอ่าเฮ็ดให้สะบัวเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลย
เรียกพักชาบัว
โดยโดยโดยเดี๋ยวค่อยเห็ดดอก
เดี๋ยวเจ้าจะไป
พี่น้องเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรก่อน
เดี๋ยวอาเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนจางสิให้อ่าสะบัวกับแม่อ่าเพิ่นขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่อ้ายที่ว่าเพิ่นผู้ผู้เพิ่นชื่อให้นี่กับผู้เก่าผู้เดิม ผู้ที่เพิ่นสิสร้างเฮือนให้หั่นแหละ
อ๋อโดย
อืมผู้ที่เพิ่นสิสร้างเฮือนให้แล้วก็อ่า ผู้ที่ชื่อรถที่ให้น้องกุ้งน้องแกมมาแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะชื่อชุดนักเรียนอีกแล้วก็อ่า
โดยโดย
เงินไปโรงเรียนอีกอืมมีหอยยิ้มขึ้นเนาะสะบัวเนาะ มันยังคือเงียบใช่ทางนี้
เพิ่นตั้งใจได้ตั้ง
เปลี่ยนมุมบ่สิเปลี่ยนมุม
โดย
อืม
เห็นมุ้งคอยไปนั่งพูดบ่
เออจะไปผูเออแมนแมนแมน
เจ้าไปนั่งพุ่นปินหน้ามาพี่ก็นั่งกับข้างกับสะบัวเออเอา
มันจังสบาย อืมโอ
เฮ้ยไม่ค้อยง่ายดูแท้นี่
แม่นเอาสะบัวกับอยู่หันบัดนี้เนาะ
เอาเอาซะ
อืมเหมาะเจาะระบาดนี่
เดี๋ยวพักเด้อ
โดยโดยโดย
อืม
โอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าย้อนอย่าย้อน
อืมเพิ่น
สะบัวบ่มีตังนั่งบ่สะบัว
จะคืออยากให้ อันเดียวไปหาก่อน
อ่านั่งยองย่อหรือเมื่อยเด้ออ้าวถูกคำคาตมาดใช่เลยบาทนี่อืมระวังได้ตู้อัน
ดูดูดู
เอาเอาเอาแต่ชิ้นแนวอื่นเด้อเอาแต่ชิ้นหมูอะนะ
ชี้คอยบอกว่า
บอบอ
บ่แบบเล็บติดได้
ชมเป็นอ่า
แม่
เลขาของบริษัทปันสุกรีพี่น้องอันนี้เนาะ
อืม
อ่าลงตลาดเช้านี้ผู้สาวงามหลายบ่ตุ
ลายลายดู
อ๋อได้ยินข่าวว่าอยากไปขายชิ้นอยู่ตลาดบัดนี้ ไปซื้อชิ้นอยากไปขายชิ้นอยู่ตลาด โอ้ตู้คำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะหยอกพูดชื่อๆหรอว่าตู้
ดอกเพิ่นสิซื้อเนาะ
หั่นยาวเลยค่ะ
อืม
เป็นเพิ่นเป็นตะแพงพี่น้อง
หั่นหั่นหั่นแบบ พอดีแบบเฮาอันลงหม้อหั่นนะได้สำนั่นแหละสำนั่นแหละ
เออ
โอ้ยมือ
อืมอันนั้นตัวเงาที่ว่ามันแก่เฮากับบ่เอาก็ได้
ตัดทิ่มแล้ว
เลยอืมบ่หากว่าซอยบ่ตุ
ได้เนาะได้ได้บ่เป็นหยังอย่าว่าเจ้ามันสิเปื้อนหลายมือเนาะ
ฮะ อืม
มันสิแล้วมาแต่ตัว
อ่ะเฮาก็บ่บ่ได้สอนเฮาก็สอนเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้ตู้สิทธิ์
เป็นกำลังใจให้เนาะน้องตูบี้เนาะ
โดย แม่นเป็นกำลังใจให้เพิ่นอีกมื้อหนึ่ง
อืม
อืม
บรรยากาศมันนี่ก็สีแดดๆพี่น้องบ่ได้ว่าสีแดดๆหรอกตั้งว่าแดดแล้วแหละ
บ่ต้นไม้นี่อันเก็บไว้เพื่อแบบว่ายันเพื่อนมันลงนะมันยังมีต้นไม้เกาะไว้อยู่
โอ้ยมีต้นไม้ครึ่งไว้
อืม
แม่นอะ
หรือว่าคันว่า
แต่ถ้าบ่มีต้นไม้เนี่ยยันมันลงบึ้มแล้ว
คันว่า คันว่าเฮือนหึมลงยังว่าแลดใส่กกไม้เนาะ
บ่แม่นมันมีต้นไม้บางเทื่อ
อืมนี่เด็กพี่น้องนี่กกอันนี้
ข้าวบางบางเส้นนี่เขาก็ตีใส่ต้นไม้หั้นนะ
โอ
โอ้
นี่เด็นี่กกไม้ครึ่งไว้นี่
้
โอ
แม่นก็เลย้ตัดบ่ได้
อื
ถ้าตัดนี่ก็ยันซานมันบึ้มลงหั้นนะ
ม
อืม
อาศัยต้นไม้
บ่ย้านบ่สัญญามพลยามลม
ก็ย่านแหล้วจนมานอนแหล้วลุกมานั่งเลย้ย่านสิ
โอ
นั่งอยู่
ไปรีใต้ต้นไม้ก็บ่ได้
แฮงเป็นตาย้านกว่าเก่าเนาะ
ยันต้นไม้ทับหัว แม่น
เฮาก็อยู่ในเฮือนนี่แหละ
โดย
ทางที่ดีกะ
ทางที่ดีนี่เขาว่าคือแบบทางปูยางปูซีเมนต์เลย
แม่น
เออข่อยก็บ่เถียงด้วยนะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยนะพอได้หยอกกันได้นี่ไผ่สามคนนี่แฮงหยอกกันคักบาทนี่
โดย
ดูดู
เอ้าเอียงอะนะ
ระวังได้อตู้เด้อ
หืม
อืมเอาบาทนี้สาวบัวเนาะคือว่าบ่เคยอันบ่เคยพาแม่บ่เคยเฮ็ดให้แม่กับลูกกินจักเทื่อบ่
บ่
อืาที่ได้กินสมใจแล้วบาดนี้เนาะให้เพิ่นกินหลายๆแล้วเด้อ
จักเรากินเป็นหรือเปล่า
กินบ่เป็นก็แบบเฮาเฮาดาดเฮาหยังแล้วเฮาใส่ถ้วยขึ้นมาให้เรากิน
เราเราบ่ค่อยกิน
อืม
ก็ได้
โดยโดยโดย
เพราะว่าเราสิลงยากแน่พี่น้องเนาะแม่สบัวนี่เพิ่นจะลงยากขึ้นยากขึ้นเฮือนเพิ่นน่ะ
ทางที่ดีคืออันดาดแล้วเฮ็ดแล้วแล้วไม้ใส่ถ้วยไม้เพิ่นกินอยู่เทิงเนาะ
แม่นแม่นประมาณนั้นอย่านาพูดได้ตัวเอ้ย
อืม
อืมเอาบางๆได้นี่นะ
บางชุดแล้วบ่นี่
ชุดแล้วจ้ะ
อืมมีจ่าอีกเนาะ
อันนั้นก็ใส่ติ
ใส่ใส่แล้วบัดนี้
อันนี้อ่า
หอมหัวใหญ่
บ่ได้ใส่หรือหรือว่าใส่
ใส่ยังอ่ะนะ
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
คือเอาไว้ใส่ข้าวเปียกกูบ่
อ่าใส่ก็ได้ใส่ปาบน้อยหนึ่งหัวหนึ่งสองหัวก็ได้ จงไว้น้ำ
อืม
แล้วก็ไปเอือบบ่ตู้นี่
หืม
เอือบบ่
บ่ได้เอือบแหล้ว
เอาย่างเลย
ย่างดาบกินเลยแหละ
เอามีน้ำจิ้มอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่น
เอาบ่ได้เอือบติ
โอ้ข่อยลืม
ต้องเอือบบ่แม่นบ่
ลืมหยังบาด
ข่อยลืมเขาว่าแล้วข่อยลืมแนวหนึ่งพี่น้องเอ้ยคิดออกแล้วบาดเดลืมคักลืมแน่เลย
ลืมหยังอีกบาทนี่
ลืมกระดูกเอามาต้มน้ำซุป
เออ
อืม
เอาน้ำอันนั้นต้มบ่ได้บ่ค่ะ
เห็ดชินดาบได้อยู่ต้มใส่เนื้อแล้วไปเนื้อไปให้ต้มให้น้ำมันนัวเด้
อืมอืมอืม
นัวบ่ต้มแล้วบ่กินใส่น้ำละล่าเลย
ปรุงเอาปรุง
มันก็บ่นัวแล้ว เนาะ
อืม
อ่าใช่ว่าน้ำซุปไปเนาะ
คือว่าเห็นเจ้าอ่านอยู่ตุ
อาหารอยู่แล้วลืมพี่น้องลืมคักลืมแน่เลย
บ่นัวก็บ่เป็นหยังใส่แป้งนัวหลายๆ
นี่ได้บ่ตู้ซ้ำนี่ได้บ่
ฮะได้ได้ได้จากนาได้ฮะ
ได้เนาะพี่น้อง
โดยโอ้
ยังอยากนานอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสะบัวให้สะบัวไปข้าง ข้างน้ำไว้ข้างน้ำใส่หม้อต้มน้ำซุปมานะเคยเห็ดบ่น้ำซุปเคยเลยเนาะเห็ดน้ำซุปกินนะนะแบบเฮาเห็ดสุกี้มันหยังหั่นแหละเอาเอาซีนก็ได้ไปต้มเพราะเห็นน้ำนัวเด้เฮาสิกินกับหม้อหม้อกระทะทั้งข้าง
โดย
แม่น
เฮาเอาผักเอาหยังใส่อะเด้
อ๋อ
เฮ็ดน้ำซุป
อ่าเห็ดน้ำซุปเดี๋ยวให้น้องตูบี้เป็นคนไปล้างผัก
มันต้องมีกระ
โดยโดยโดย
มันต้องมีใบอีกใบหนึ่ง
ใบหยัง
ใบหัวละพาแล้วก็ใบกระชายอีหยังเอ้ยบ่แม่น
บ่ใช่
ต้นเครื่องใช้นะ
บ่ใส่ก็ได้
บ่
บ่บ่ใส่
น้ำซุปธรรมดา
น้ำซุปธรรมดานี่นะ
ใส่แต่กระเทียม
แมน
อืมทุบๆกระเทียมลง
แล้วก็อีหยังแน่เพราะว่าข้อยบ่เคยเฮ็ดแบบนั้นข้อยเคยเฮ็ดแต่แบบใส่
แล้วก็ ถ้ามีรสดีก็ใส่ก็ได้แต่เนาะเออแต่ก็มี
ใส่รสดีฮัน
จะรถเสียนะ
เอ้า
หยอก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 
มีแต่รถเสียแต่บัวตู้คำไปบุเป็นเลยบาทนี่
อ่าบ่เป็นหยังพี่น้อง หยอก
เดี๋ยวข้อยจะไปเฮ็ดใช่นะ
อ้าวบาทเลย มีแต่รถเพนะตู้คำครับ
โดยอืม
เดี๋ยวเอาเอาเอาไม้ข่อยมาก่อนไว้ซีนซอยแล้วนี่
เลยเลยเลย
ใส่หยังผักบัดนี้
โดยโดย มากระตุก
เดี๋ยวจังเอาไปลงเลยเนาะสินมันผดแห้งนะบ่
ขวบเลยบ่ยังยังยังบ่พดเดี๋ยวค่อยลากก็ได้จ้าแปะนี่ค่อยค่อยสิลากมันจากสิถนัด
อ่ะโอเค
กว่า เพราะว่า
แล้วหรือเปล่าตุกคำจะล้างมือเลย
ยัง
เอาล้างหน่อยไหม
เลยเลย
มาขอสิจับให้
โอ้ทำเห็ดสุดยอดอะไร
โอ้เปียกเลยดิ
ยอดอะไรบ่ตุ
สองมือติดเลยเห็ดกินเนาะ
โน่น
อืมแต่ที่ผมมานำเด้
อันนี้พ่ออะไรจิพัก
พอแล้วที่ได้เลย
หลายแล้วเนาะ
พอแล้วอันนั้นก็เก็บไว้กินเพิ่นเก็บไว้กินใส่ตู้เย็นไว้มันเหลือกัน
ไปเสียบให้แม่นะ
ของแนวข่อยซื้อเพื่อมาให้เจ้าไว้เฮ็ดกินเนาะ
โดยโดย
บัดนี้ถ้าน้ำซุปพดแล้วก็ถูกคำจัดการเนาะ
โดย
วัดเช่านี่เจ้าอธิษฐานยังบอกได้บ่
ฮะ
เจ้าอธิษฐานยังเจ้าไปวัดเช่านี่
กะอธิษฐานอย่างบ่กะไปขออันนะไปบ่ได้อธิษฐานหยังดอกก็ไปขอแบบว่า ขอบขอบคุณแม่พระเออให้เพิ่นช่วยเหลืออหย่างจังซี่ก็
ขอพร
อันนั้นแหละอันนั้นเจ้าขอหยัง
ขอพร ก็โดย
บอกบอกสุพังว่าสุพังดู
ก็ขอให้แบบ
เว้าโลดอาสุพังเถื่อพรเจ้าเป็นจริงก็มีเด้
อ๋อ
เว้าโลด
ก็ขอพรว่า เออให้แบบได้เฮือนได้ซ่านไวๆจัง
อ่า
บ่ได้ไปจังซี่หั้นนะ
อื มอยากได้เฮือน
โดย แม่น
ได้ซานได้ห้านขายเครื่อง
แม่น
ได้จังบ่ได้ไปทำงานอยู่ไทยอีก
แม่น
อืมขั้นไปก็สิไปในฐานะไปลินไปเที่ยวดีกว่าเนาะ
โดย
อืม
ก็คือสิบ่ได้ไปเที่ยวหรอก
อืมขอพรแต่นี่บ่เจ้าคอนะ
แม่น
โอ
แล้วก็ให้อันสุขภาพแม่แข็งแรง
้ อื
ขอแค่นี้แหละ
มบ่ได้ขอเพื่อชุมข่อยบ่
ก็ ขออยู่ก็ขอเพื่ออยู่
เออ เนาะอ่าดีดีกะขอให้พรของสาบัวเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หัวหนึ่งแม่นบ่
อ่าเป็นกำลังใจช่วยสาบัวในเด้อพี่น้อง
เลยเอาไว้รถนั่นแหละ
เอาเพิ่นว่าใช้ปอกหัวหนึ่ง
เด้อ อืม
อ่ะเนาะโอเคขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนอ่าหลังจากที่เราได้ซอยหั่นเนื้อเนาะอ่าเฮ็ดเป็นสิ้นดาดนั่นแหละพี่น้องเลยเราก็จะได้เอือบ
มันยังมายืนจมยังผู้เดียวมัมมุมัมอยู่
คอยสิจบคลิปตุ
อ๋อจะจบคลิปบ่อาจบเลยแท้
เลย อ่ะเนาะพี่น้องเลยกะทางนี้ก็ล่างพักแล้วยังไปเนาะแล้วก็สิไปเฮ็ดน้ำซุป เพราะว่า อ่าบริชื่อกระดูกมาเนาะลืมตัวสิทธิ์เพิ่นลืมเราก็เลยเอาเนื้อเฮ็ดน้ำซุปแทนได้อยู่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะก่อนไปเนาะก็ฝากเลยเด้อเนาะ FC
ซอยหัวเดียวก็ได้
อ่าพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกคำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคำในคลิปต่อๆไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะบอกคำทุกคำและ
ตัวนี้ก็จงไว้ มีข้าวเปียกเด้ข่อยซื้อข้าวเปียก เจ้าไว้ จะใส่กับชิ้นหมูนี่แหละ
ข้าวเปียกอะยังบ่เคยเห็นลูกกินจักเทื่อ
ทีมงาน ก็คือสิได้กล่าวคำว่า สบายด
บ่เคยเฮ็ดกินีจักเทื่อ
เนาะสบายดี
ไปเฮ็ดเป็น
กะบ่เคยกะบ่กะสิลองเบิ่ง
อ่ะ สบายดีตุ
สบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายด
สบายดี
สบายีดีตัว
สบายดีเนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่ง.